สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราช่อง
แม่อ้อย
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะ
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
นี่วันนี้เราพามาดู มะนาวหลังบ้านของเราค่ะนี่
ค่ะ
มะนาวพันธุ์
แป้นรำไพค่ะ
อ๋อ นี่นะคะ พันธุ์นี้นะคะ พันธุ์แป้นรำไพเขาเป็น พันธุ์ที่ เขาจะเปลือกบางค่ะ ก็น้ำหอมน้ำเยอะนะ
แล้วก็ผลดก
ผลดกด้วยเนี่ยติดเยอะมาก แล้วก็มีหลายรุ่นนะมีลูกจิ๋วก็มีอันนี้แล้วก็มีลูกใหญ่ด้วยนะคะ
รุ่นดอก
ใช่เอพันธุ์นี้นะคะ ก็จะแบบ นิยมปลูกนะแถวบ้านเรานะบ้านแพ้วสะพานอย่างนี้นะคะ ก็เป็นที่นิยมของพวกแม่ค้าด้วยนะ ที่เขาทำขายกันเพราะว่าเขาเนี่ยจะลูกใหญ่นะเปลือกบางเขาก็น้ำเยอะค่ะ อร่อย
อร่อย
ปรุงได้หลายเมนูนะคะ
ต้มยำก็ได้น้ำพริกก็ดี น้ำมะนาวก็เด็ดเด็ด
วันนี้เราก็จะมาผ่าให้ดูเขาแบบเขาเปลือกบางแล้วก็แบบน้ำมันจะแบบเยอะแค่ไหนเราจะมาชิมความเปรี้ยวกันด้วยไหม ไปมาดูกันอ่ะแม่คัดสรรคัดสรร
อ่าเดี๋ยวเลือกมา อ่า นี่ค่ะ
ลูกใหญ่
ได้เลยเอาผ่าให้ดู
ผ่า ว้า แค่ผ่าก็น้ำไหลแล้วนะ
มันไม่มีอะไรรองไง
โอ้กลิ่นกลิ่นมะนาว
นี่ค่ะเปลือกบางน้ำเยอะ
ตอนผ่านี่แบบน้ำไหลออกมาเลย
ใช่
เรามาลองลองบีบไหม ลองบีบดูน้ำไหม มา
แค่บีบเนี่ยนะมันก็ออกแล้ว น้ำเยอะจริงๆ
น้ำ
แค่บีบเบาๆน้ำก็ออกแล้วเนี่ย
กลิ่นเขาหอมด้วยนะ แบบถ้าใส่แบบใส่ในแกงนี่แบบจะหอมหอมเลยนะ
ใช่ถ้าทำทำน้ำมะนาวก็หอมเลย
หอมแล้วแบบ อยากกินเลย นี่นะคะมะนาวพันธุ์แป้นรำไพของเรานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่แนะนำค่ะที่ติดบ้านไว้ทำแกงอร่อย <laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาได้ค่ะที่สวนเศกสันต์พันไม้ของเรานะคะ มาดูต้นพันธุ์กันสำหรับชาวสวนคนไหนที่สนใจนะคะ แบบว่าเยอะๆนั้นหลายต้นเป็นร้อยต้นอย่างนี้ สามารถ ติดต่อมาได้ค่ะ แบบจะได้ราคาพิเศษ แต่ถ้าจะสั่งแบบออนไลน์เราก็มีค่ะ สั่งได้เหมือนกันที่เพจ Facebook นะคะ เข้าไปได้ค่ะ หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์ที่หน้าจอนะคะ หรือว่าแอดไลน์ด้วยเบอร์ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะคะ ช่อง
แม่อ้อย
น้องเอื้อง
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
มีเรื่องมาเล่าค่ะติดตามกันด้วยนะคะ